มีแต่รวยครับผม สวัสดีครับผมไซมอนบอลไทยนะครับกับรายการ Friend Trip ให้ฟุตบอลพาไปนะครับก่อนที่จะไปชมฟุตบอลนะครับบ้านค่ายเจอกับ บี เอฟ บี ตอนนี้นะฮะเรามาอยู่กันที่วัดระหารไร่ครับวัดของหลวงปู่ทิมนั่นเองมาขอพรอันศักดิ์สิทธิ์จากหลวงปู่ทิมนะครับอิสโรนะฮะเขาเรียกว่าก่อนที่จะไปดูเกมฟุตบอลเรามาแวะสิ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสถานที่สำคัญสำคัญของจังหวัดระยองกันก่อนนะครับก็ทางนี้เลยฮะหลวงปู่ทิมอิสโรครับผมเดี๋ยวเราไปไหว้ท่านกันดีกว่าครับผมเชิญเลยครับ ก่อนที่เราจะไปคุยกับพี่โบ้นะครับอนุชา พานทองดาวยิงของบ้านค่ายยูไนเต็ดสโมสรชั้นนำในศึกไทยลีกสามนะครับเรามาไหว้พระขอพรใครอยากรวยรวยใครอยากแข็งแรงแข็งแรงใครอยากสมหวังสมหวังครับเชิญครับที่วัดนี้ฮะระหารไร่จังหวัดระยองอำเภอบ้านค่ายนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปไหว้พระกับผมใครอยากรวยรวยใครอยากสมหวังสมหวังใครอยากขอพรอะไรขอพรไปพร้อมๆกับผมเลยครับไซมอนบอลไทยทุกช่องทางครับผม เมื่อสักครู่เราไปไหว้หลวงปู่ทิมอิสโลมาแล้วนะครับขอพรนะครับใครอยากรวยรวยใครอยากสมหวังสมหวังใครอยากแข็งแรงแข็งแรงแต่ถ้าใครอยากมีชื่อเสียงโด่งดังคล้องนี้ให้ดังสามทีให้ดังแบบว้าวว้าวว้าวกันไปเลยนะฮะลองมาเคาะฆ้องใหญ่อันนี้กันได้นะครับอิ่มบุญแล้วครับต่อไปอิ่มใจเราจะไปคุยกับพี่อนุชา พานทองนะครับเกี่ยวกับเรื่องราว Friend Trip ให้ฟุตบอลพาไปในชีวิตของเขาการเป็นนักฟุตบอลจะสนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวเราไปคุยกับดาวซันโวบ้านค่ายยูไนเต็ดอนุชา พานทองครับผม
สวัสดีครับ ผมอนุชา พานทองกองหน้าแม่ค่ายยูไนเต็ดครับ
และรายการ Friend Trip ให้ฟุตบอลพาไปนะครับอยู่กับพี่อนุชา พานทองครับกองหน้าของบ้านค่ายยูไนเต็ดไปดู top scorer นะฮะของฟุตบอลไทยลีกสามจะมีชื่อต่างชาติก็ตามแต่ก็ยังมีชื่ออนุชา พานทองกองหน้าของบ้านค่ายยูไนเต็ดเป็น top scorer เหมือนกันครับนั่งอยู่ตรงนี้เลยครับพี่โบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ามีความรู้สึกดีใจไหมที่ top score ของตัวเองก็ยังอยู่ในลำดับต้นๆของไทยลีกสาม
ก็รู้สึกดีใจครับอย่างน้อยเราก็ยังเป็นคนไทยคนเดียวที่ยังยังยังอยู่บน
นะ มัน คนอ่า
top score ครับ
นะแล้วพี่โบมองว่าต่อให้มีชื่อ top score เนี่ยเราไปที่ top score ต่างชาติยังไงแต่พี่โบมองว่ายังอยากให้นักเตะไทยกองหน้ายังเป็น คนไทยอยู่ไหมในในทุกๆทีม
ใช่ครับอยากอยากเห็นอยากเห็นคนไทยผลิตสกอร์กันเยอะๆครับเพราะว่ามันจะได้ต่อยอดไปถึงฟุตบอลทีมชาติหรือว่าระดับสูงต่อไปครับ
อืม อ่า อืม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 แล้วเอาอย่างนี้ดีกว่า การที่เราจะเป็น top scorer หรือผู้สาเขาเรียกผู้ทำประตูสูงสุดได้ จะต้องมีเทคนิคและวิชายังไง พี่โบทุกวันนี้ฝึกซ้อมยังไงดีกว่าเผื่อได้แนะนำพี่ๆน้องๆในช่องไซมอนบอลไทยด้วยอ่า
สำหรับผมก็ฝึกซ้อมตามโปรแกรมโค้ชแหละครับแต่ด้วยเราเป็นศูนย์หน้าครับเราต้องมีสัญชาตญาณในการยิงประตูแล้วก็เราต้องจมูกไวนิดนึงก็คือ
อ่า อ่า อ่า
ยืนให้ถูกที่ยืนให้ถูกตรงจุดครับเดี๋ยวสกอร์มันมาครับ
อ่า อ่า อ่าไอยืนให้ถูกที่หมายถึงว่าเพื่อนมึงต้องส่งให้กูถูกถูกที่ด้วย <laughs> อ่า
มันแล้วแต่จังหวะฟุตบอลครับ ยืนบางทีเรายืน
เขาเรียกว่า
mark ถูกจุดแต่บอลมาไม่ถึงก็มีครับมันอยู่ที่ว่า
ไม่ถึง แล้วอ่าถ้าบอลมาไม่ถึงพี่มีวิธีแก้แก้สถานการณ์ยังไงอย่างนี้ดีกว่า
ก็สำหรับผมก็เราก็ต้องบางทีฟุตบอลครับมันจะเข้าประตูเนี่ยมันต้อง perfect ทุกอย่างตั้งแต่เพื่อนคนส่งคนส่งเปิดมาให้เราเราจบได้มันไม่สามารถที่เป็นที่เราคนเดียวได้ครับ
อ่า อ่า อ่า
มันต้อง perfect ทุกอย่างถ้าทุกอย่างมัน perfect มีสกอร์แน่นอนครับ
อืม ครับ เออแล้วทุกอย่าง perfect มันมีสกอร์แน่นอนถามพี่พี่โบดีกว่าเห็นพี่โบซ้อมเนี่ยหลังจากเสร็จแล้วเห็นพี่โบไปนั่งยิงอยู่ทุกมุมเลยมุมนี้สิบลูกมุมนี้อีกสิบลูกมุมนี้อีกสิบลูกพี่โบต้องการเขาเรียกว่าต้องการความเชื่อมั่นในการซ้อมตรงนั้นยังไง
ก็สำหรับผมก็คือพยายามทำมันบ่อยๆครับทำให้มันชินครับพอถึงเวลาจริงสถานการณ์จริงคือ
อ่า อ่า
สิ่งที่เราซ้อมมามันก็จะเอาไปใช้ในสนามจริงได้ครับ
อ๋อก็เห็นพี่โบซ้อมแบบมีมีหลอกล่อของตัวเองด้วยหลอกเปล่าๆหลอกแบบจินตนาการเลยให้แบบเขาเรียกว่าชินกับตัวเองให้ร่างกายมันชินกับตัวเองอ่าแล้วก็เหมือนฝึกไปในตัวด้วยก็อยากให้เหมือนแบบว่าน้องๆหรือเด็กๆที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ลองไปปรับใช้กันอ่าและส่วนตัวส่วนตัวจริงๆพี่โบชอบเป็นกองหน้ามาตลอดเลยไหมตั้งแต่ตั้งแต่เด็กจนโตเลยไหมตั้งแต่เริ่มเล่นฟุตบอลเลยไหม
มันก็เป็นกองหน้าตลอดครับแต่มันจะมีช่วงพลิกผันอยู่ช่วงช่วงอายุประมาณสิบห้าครับไปเป็นผู้รักษาประตูฟุตซอลพี่
อ่า เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นพี่ <laughs> เฮ้ยอันนี้นะหน้าสุดนะหน้าสุดของทีมนะ
ครับ
ไปอยู่ท้ายสุดของทีมมันคืออะไรพี่
คือมันมันตอนนั้นมันเป็นกีฬาฟุตซอลระดับเยาวชนเป็นกีฬาอบทครับแล้วไปเล่นไปเป็นผู้เล่นนี่แหละครับพอดีเพื่อนแขนหักผู้รักษาประตูแขนหักแล้วเขาถามว่าใครเป็นได้บ้าง
อ่า เออเออ
ผมก็บอกผมเป็นได้ก็
เออ
ตั้งแต่นั้นก็คือพลิกเปลี่ยนตัวเองมาประมาณสักสามสี่ปีครับมาเล่นฟุตซอลประมาณสักสามสี่ปี
เออ ก็คือเป็นผู้รักษาประตูมาสามสี่ปี
ใช่ใช่ครับแต่แต่ก็ยังเล่นบอลใหญ่เป็นกองหน้าอยู่ครับแต่ถ้าฟุตซอลเป็นผู้รักษาประตูครับก็เลยแบบนิดนึงครับแบบเขวออกไปประมาณประมาณนิดนึง
อ่า อ่าอ่า เอ้ยแต่ก็โอเคนะพี่ผมว่าผมว่ามันก็ดูมันดูแบบมันดูแปลกมันดูแปลกแปลกหูแปลกตาแปลกใจดีกับผู้รักษาประตูแล้วมาเล่นกองหน้าแล้วตัวเองก็ก็เป็นคนยิงประตูด้วยนะแล้วตัวเองก็เป็นประตูด้วย <laughs> และชีวิตส่วนตัวของพี่หลังจากไม่ได้ซ้อมแล้วส่วนใหญ่ทำอะไรพี่อยู่บ้าน
ก็อยู่ ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นอยู่ที่สุโขทัยเมื่อก่อนที่เล่นก็คือถ้าอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรก็คือจะไปบ้านเพื่อนไปหา
อืม อ่า
แบบใช้ชีวิตแบบบ้านๆครับพี่ยิงนกตกปลาอะไรแบบไปเรื่อยครับ
อ่า อ่า ใช้ชีวิตไทยบ้านว่างั้นเนอะอืม
ใช่ครับถ้าช่วงไม่มีครับแต่ซ้อมก็คือซ้อมปกติส่วนถ้าอยู่นี่ก็คือ
อ่า
ไม่ได้ไปไหนก็คือร้านกาแฟถ้าไม่ร้านกาแฟก็ดริปกาแฟเองเพราะว่า
อ่า <laughs>
มีเครื่องชงกาแฟมีอะไรเองครับ
เออ ก็เอาเป็นอะไรกะว่าเป็นอาชีพเสริมในวันข้างหน้าเลยไหมไอ้ดริปกาแฟที่เราซื้อเครื่องมาเนี่ย
ชอบครับชอบแต่แต่เราก็ไม่รู้ว่าเรามันมันจะได้ไหมแต่แต่คือชอบชอบชอบครับเพราะว่ามีโลโก้อะไรเป็นของตัวเองด้วยครับ
อ่า อนาคตข้างหน้าอ่า เดี๋ยว เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวว่างๆเราไปชิมงานกาแฟ พี่โบกองหน้าบ้านค่ายเออ
เอ พี ครับ
เออะ
เอ พี Coffee ครับ
เอา เอ พี Coffee คืออนุชาพานทองคอฟฟี่
พานทองครับครับ
แต่ใครว่างๆก็ลองไปชิมได้ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดหน้าร้านนะพี่ ก็คือเรียกว่าทำทำในแค่ครอบครัว
อย่างน้อย ชงวันหนึ่งอย่างน้อย อย่างต่ำก็มีแก้วหนึ่งครับของผมเองครับ
โอ้ต่ำไป <laughs> อันนั้นกินเองเอานะเขาเรียกว่าถ้าถ้าใครว่างๆก็เดี๋ยวแบบเพื่อนๆนักบอลลองชิมดูวันหนึ่งอาจจะเป็นอาชีพที่สองอ่าอาชีพที่สามอะไรอย่างงี้ก็ได้พี่
ชงกินเองครับไม่ได้ขายให้ใครครับ ครับ
เอ่อแล้วถ้าพูดถึงในเรื่องของทีมเขาเรียกว่านักเตะที่พี่ชื่นชอบในในในทีมชาติไทยมีบ้างไหมเอ่อนักเตะที่แบบเฮ้ยในดวงใจพี่เลย นักเตะทีมชาติไทยหรือไม่ต้องทีมชาติไทยคนไทยนี่แหละที่พี่โบชื่นชอบ
ธีรศิลป์แดงดาครับ
อ๋อ
พี่
กับพี่มุ้ยพี่มุ้ย
ใช่ครับพี่
น่าจะรุ่นเดียวกับพี่ไหมหรือว่า
เขาน่าจะแก่กว่าครับ
แก่กว่าพี่มุ้ยก็น่าสามกว่าใช่ไหม
ผมสามสิบสามครับพี่มุ้ยน่าจะประมาณสามสิบหก
อ่าแล้วทำไมถึงชอบพี่มุ้ยครับพี่
ผมว่าเขาเขาเก่งเขาเก่งในเรื่องการจบสตอสกอร์มากครับ
นะ จกออืม
เขาเขาดีเก่งเก่งครับเพราะว่าผมตอนเด็กๆผมบ้านอยู่แถว
นะ
บ้านอยู่แถวใกล้ๆเมืองทองครับอยู่แถวเส้นติวานนท์ครับก็ตอนเด็กก็จะไปดูเมืองทองก็เห็นพี่มุ้ยตั้งแต่เขายังยุคแรกๆเลยครับ
อืม อ่า อ่า โอ้ยุคยุค เจตังมุ้ยเลยว่ายุคนั้นไหม
ใช่ครับก่อนหน้านั้นครับตั้งแต่ปีสองพันสิบเอ็ด
เอาละ
สองพันสิบสองครับ
อ่าฮะฮะ
ไปดูครับ ตั้งแต่นั้นครับ
อืม ก็เลยเหมือนชื่นชอบพี่มุ้ยเข้ามาแล้วโอ้โหพี่มุ้ยก็ก็เราก็รู้อยู่แล้วฝีฝีเท้านะไปเล่นสปงสเปนอ่า
ติดตามใช่ครับ
แล้วถ้านักเตะยุโรปมีใครบ้างไหมที่พี่พี่โบชอบ
นักเตะยุโรปตอนนี้ก็คือดีเย่ด็อกบาร์ครับแต่คือเลิกเล่นไปแล้วครับที่ชื่นชอบก็
อืม อ่า อ่าของเชลซีนะตอนนั้น
ใช่ครับ
อ่าทำไมถึงชอบด็อกบาร์พี่
ผมว่าเป็นด็อกบาร์เป็นเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องมากครับครบเครื่องทุกอย่างคือ
อืม อืม
จบสกอร์ฟรีคิกจุดโทษ
อืม
ได้หมดทุกอย่างครับ
อืมอย่างเงี้ยพี่ชอบพี่มุ้ยในการที่เป็นนักฟุตบอลการจบสกอร์ที่ดีดีดีเย่ด็อกบาร์จบสกอร์เราบอกเลยว่า top ของโลกเพราะฉะนั้นในฤดูกาลนี้พี่โบฮะกองหน้าบ้านค่ายยูไนเต็ด ตั้งเป้าหมายไว้ว่าสักกี่ร้อยลูกดี
โอ้กี่ร้อยเลยพี่
<laughs> ผมพูดเล่น
ก็
เอาสักแบบเอาความเป็นจริงก่อน
ความเป็นจริงก็
อ่ะสัก
ความเป็นจริงอย่างอย่างน้อยถ้า ถ้าเราทำผลงานได้ดี ทีมมันก็ต้องดีแน่นอนครับผมก็ต้องตั้งไว้ที่สิบขึ้นไปครับ
อ่า อ่าสิบขึ้นไปอย่างน้อยสักสิบสิบห้าถ้าเกินยี่สิบนี่คือเรียกเกินเป้าหมาย แล้วพี่โบฮะมองว่าการที่ค่ายโทรศัพท์มือถืออย่าง เอ เอส เนี่ยมาช่วยถ่ายทอดสด อ่าให้เห็นฟอร์มพี่โบฮะอย่างน้อยแต่ก่อนหน้านี้อาจจะเห็นแค่วงแคบๆ การถ่ายทอดสดนี้ฮะเป็นวงกว้างทั่วประเทศ พี่โบอาจจะได้ขึ้นทีหนึ่งเลยก็ได้อ่าพี่โบคิดเห็นยังไงฮะ กับการที่
ผม
เอ เอส มาช่วยถ่ายทอดสดในมุมมองของพี่โบ
ผมว่าดีดีมากเลยครับ เอ เอส พีเข้ามาถ่ายเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะมันเปิดโอกาสให้แบบนักฟุตบอลลีกรากหญ้าเนี่ยครับ
อืม อ่า
ที่โชว์ผลงานได้ได้ดีครับ
ใน อ่า
บางทีอาจจะไปเตะตาแมวมองทีมทีสองทีหนึ่งหรือว่าทีมใหญ่ๆครับเด็กๆมันเป็นเปิดโอกาสให้เด็กๆได้ได้ต่อยอดขึ้นไป
นี่อ่า อ่าอ่าอ่า อืม
ลีกที่สูงกว่าครับ
อืมพี่โบมองว่าการที่ เอ เอส เข้ามาร่วมมือในการถ่ายทอดสดก็คือเหมือนเปิดโอกาสให้เปิดฝาเปิดหม้อเลยให้ได้เห็นว่าไอ้คนนี้มันเล่นเก่งยังไง คนนี้มันโดดเด่นยังไง แล้วก็มีคลิปเคิร์ฟมีไฮลงไฮไลท์ให้ได้ดูแบบย้อนหลังเรื่อยๆอย่างนี้ พี่โบก็เลยมองว่าโอ้นี่แหละเป็นการเปิดตลาดแข้งของเราอ่า
ใช่ครับ
และสุดท้ายนี้นะครับบ้านค่ายยูไนเต็ดในดวงใจของพี่โบแล้วมาอยู่ที่นี่แล้ว ฝากแฟนๆบ้านค่ายยูไนเต็ดหรือใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเชียร์ทีมอะไรพี่โบฝากบ้านค่ายยูไนเต็ดเอาไปอยู่ในหัวใจของเขาหน่อยครับ
ครับก็ก็ฝากบ้านค่ายยูไนเต็ดไว้ เชียร์กันด้วยนะครับถึงแบบมันไม่ใช่ทีมใหญ่ครับแต่ก็อยากให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์ในสนามครับส่วนใครมาเชียร์ในสนามไม่ได้ก็เปิด
อืม
AISPLAY ดูได้เลยนะครับ
อ่าถ้าใครไม่สะดวกก็ไปเปิดนะฮะเข้าแอป AISPLAY ก็ดูกันได้เลย ถ้าใครสะดวกก็มาที่สนามแล้ววันนี้นะครับ รายการ Friend Trip ให้ฟุตบอลพาไปอยู่กับพี่โบนะฮะ top scorer ของไทยลีก สาม อย่างน้อยมีชื่อคนไทยคนนึงแหละอนุชาพานทอง เป็นเขาเรียกว่าระดับต้นๆในการยิงประตูนั่นเองนะครับขอขอบคุณพี่โบมากครับอนุชาพานทองครับกองหน้าบ้านค่ายยูไนเต็ดนะฮะไว้เจอกันเทปหน้าครับผมจะไปสโมสรไหนจะไป
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
Friend Trip ที่สโมสรไหนนะครับติดตามกันนะครับที่ช่องไซมอนบอลไทยนะครับในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok แล้วก็ YouTube นะครับวันนี้ผมกับพี่โบลาไปก่อนไว้เจอกันทริปหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับ